เดี๋ยวพักโฆษณาเดี๋ยวเรามายกเล่นกันดีกว่า
จะทำให้ดู
แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีโทเอก
ซานตาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
สเต็กหมูคุโรบุตะที่ผ่านการคัดหมักย่างระดับพรีเมียมสเต็กให้คุณอิ่มอร่อยแบบนุ่มๆในราคาเบาๆเพียงเก้าสิบเก้าบาทถึงยี่สิบสี่สิงหาคมนี้ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ขอต้อนรับสู่ดินแดนแห่งพีจอย อาณาจักรแห่งรสช็อกโกแลตชั้นดี พิถีพิถันเพื่อรสชาติหวานละมุน ลงตัวในบิสกิตแท่งกรอบ ดื่มด่ำดังฝันกับพีจอย บิสกิตสอดไส้รสช็อกโกแลตชั้นดี
ตอนคบกันกินแบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอ
อืม อืม มื้อเช้าอ่ะ เดิมๆ เพิ่มเติมอ่ะ คือเธอ
เสริมอีกนิดให้ประโยชน์ดีๆทุกเช้า โยเกิร์ตดัชชี่ ประโยชน์เน้นๆในถ้วยเดียว เช้านี้ดัชชี่ไหม
น้ำดื่มสิงห์และสกอตคิด present teamLab Island สวนสนุก interactive
ชอบบอล
แตะแล้วเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ระบายสีรถรถก็จะวิ่งไปตามทางอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ได้จินตนาการ
สิ่งที่เราวาดรูปอะค่ะอยู่ตรงจอแบบประมาณนี้ค่ะ
เปิดให้สนุกแล้ววันนี้ที่ The Space ชั้น สาม Central World
เพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะ
สร้างจินตนาการโดยน้ำดื่มสิงห์น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สกอตคิดซุปไก่สกัดสำหรับเด็กและ บี อี ซี Tero Entertainment
ถึงเวลาของเขาที่จะดูแลคุณ
ฉันได้ดูแลเธอ
ช่วงเวลาดีๆครบ สิบ ปี เวทีนี้จะมีแต่เขาและเพลงที่คุณรัก สิบ ปีว่า Soloist Alone Vera Concert ตอนคนดีสีขาวจ๋อง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สร้างสรรค์โดย Spicy Disc และ บี อี ซี Tero Entertainment
เชียร์ให้เต็มอิ่ม สมกับการรอคอยถึง สี่ ปี กับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยูโร สองพันสิบหก สดตรงจากฝรั่งเศส ครบทั้ง ห้าสิบเอ็ด แมตช์พร้อมอัปเดตข่าวสาร และรายการไฮไลท์ตลอดทั้งการแข่งขัน ที่นี่ที่เดียว ทางช่อง สาม ช่อง สิบสาม ช่อง ยี่สิบแปด และรับชมความคมชัดสูงทางช่อง สามสิบสาม เริ่ม สิบ มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย
หยดวารีทิพย์คือธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกพันปีธาตุจะรวมมวลเป็นหนึ่ง มาประทับบนโลกเพื่อปราบมารสำคัญ โดยผู้ถูกเลือกให้เป็นคงกระพันนารี นางจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่มีอำนาจควบรวมเหล็กไหลทั้งหมด ให้มีแสนยานุภาพทรงพลังเหนือศาสตราใด
หน้าที่ของฉันเหรอ
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องค้นพบทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง
ถ้าลูกเจอคนที่ใช้พลังเป็น ฝีมือของลูกจะเหมือนโชว์เด็กเล่นเลย
คงกระพันนารี เริ่ม ห้า กรกฎาคมนี้
เวลาแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอย กลับมาแล้ว สุขเต็มๆกับเฟรนช์ฟรายแสนอร่อย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแมคโดนัลล์ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ห้ามพลาด
สิบเจ็ด สิบเอ็ด
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน เอา no no แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีฉันมีความหมาย
เก้านาฬิกาสามนาทีครอบครัวบันเทิงครับ ตอนนี้เราจะไปกันที่บันเทิงต่างประเทศโดยคุณเมจ